ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงฟิลในวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูควันหลงจากงานฉายหนังสั้นกางจอที่เพิ่งผ่านไปค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ คุณนพพรศักดานเรศก็จะพาเราไปพูดคุยกับรัฐจำปามูลค่ะ เป็นผู้กำกับ animation เรื่องเพลงพระอาทิตย์นะคะ เขาจะเล่าให้เราฟังว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
Let's fuse.
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมฉายหนังสั้นเกิดขึ้นที่หอศิลป์กรุงเทพด้วยกันถึง สอง งาน Reality Filmaker โครงการ Reality Show ทางอินเทอร์เน็ตที่รวบรวมนักทำหนังมาร่วมอบรมทำหนังกับผู้มีประสบการณ์จริง ในวงการหนังอิสระ
Let's fuse.
จนออกมาเป็นหนังสั้นเรื่อง ฉันกับพ่อ ส่วนอีกงานหนึ่งก็คือกางจอ สิบเจ็ด ลูกเป็ดขี้เหร่ของนิสิตภาควิชาภาพยนตร์ นิเทศศาสตร์จุฬาที่จัดฉายหนังสั้นผลงานนักศึกษาหลากเรื่องหลายแนว ใครที่พลาดงานนี้ไม่ต้องเสียใจ ถ้าอยากดูแบบเต็มๆแล้วแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทฟิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ
Let's fuse.
สวัสดีครับ ผมนพพรศักดานเรศนะครับ กับช่วงฟิวบินฉิวเพื่อความคิดอิสระนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปพบกับคนทำสื่อรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจ ถ้าตอนนี้เอ่ยชื่อถึงคุณรัฐจำปามูลนะครับ ใครหลายคนคงจะคุ้นหูทีเดียวนะครับ กับ animation น่ารักน่ารักอย่างระหว่างทางนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องครับกับเรื่อง Rearrange และวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปพูดคุยถึงผลงานเรื่องใหม่ของเขากันกับเรื่องเพลงพระอาทิตย์ครับ สวัสดีครับรัฐ
สวัสดีครับ
Let's fuse.
ก็เป็นศิลปินอิสระครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับ รับงานทั่วไปแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็คือสร้างงานตัวเอง ที่อยากทำเล่าเรื่องที่อยากเล่าออกมาเรื่อยๆครับ ผ่านสื่อ
ปกติรัฐเนี่ยทำเป็น graphic design ทำไมถึงอยากทำเป็น animation นะครับ
ก็จริงๆคือด้วยความที่ชอบดู animation อยู่แล้วด้วยครับคือตั้งแต่เด็กๆก็อ่านการ์ตูนดู animation
ครับ
ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือเนี้ยมามาตลอด คือพวกงานพวกนี้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วนะครับ
แล้วไปถูกใจอะไร animation
ผมชอบตรงที่มันมันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเลยครับ เราเราสร้างความเคลื่อนไหวสร้างทุกอย่างให้มันได้หมดจนจนคนที่มาดูเชื่อว่ามันมันมีอยู่อย่างเงี้ย โดยเฉพาะแบบว่าผมชอบ animation ของญี่ปุ่นนะครับ พวกสตูดิโอจิบิเงี้ย อย่างโตโตโร่ ปอมโบโกะ ปรินเซสโมโนโนเกะ ตัวละครแต่ละตัวมันมันมีชีวิตของมันมันแบบมันมีเรื่องราวครับจนจนเราเชื่อได้แล้วแบบ
อือฮึ
คือคือคือตอนตอนเด็กๆครับเราจะรู้สึกว่า animation เป็นเรื่องของเด็ก
อือฮึครับ
ขายฝันหน่อยๆดูแล้วเอาสนุกสนานเนี้ย
อือฮึ
แต่แบบว่าปอมโมโกะมัน มันพูดเรื่องที่จริงมากครับแล้วแบบหดหู่พอสมควรอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบประทับใจที่ที่จริงๆแล้ว animation มันมันเล่ามันเล่าได้ได้กว้างกว่าที่เราเคยเห็นอีกนะ
อือฮึ
มันมันแบบว่าต่อเติมความฝันใส่จินตนาการอะไรต่างๆเข้าไปได้เยอะแยะมากมาย
โอเคงั้นถามถึงผลงานที่ผ่านมาของรัฐบ้างครับ
ก็ผลงานเรื่องแรกครับ animation เรื่องแรกที่แบบเผยแพร่จริงๆจังๆก็จะเป็นเรื่องระหว่างทางครับ ก็จะเป็นเรื่อง เปรียบเปยความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะครับ ก็ก็จะพยายามแบบดึงความขัดแย้งมาเล่าให้ง่ายที่สุดประมาณนี้ครับ
แล้วเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับในเรื่องนั้น
คนที่ได้ดูส่วนใหญ่ก็ชอบว่ามันมันผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือผมแบบตีโจทย์พยายามเล่าให้มันง่ายมันสบายครับใครดูก็ก็น่าจะรู้สึกน่ารักกับมันได้ครับ ก็เรื่องที่สอง เรียเลนครับ
ผมอยากเลิก มือผมฆ่าเด็กมามากแล้ว มันไม่ใช่เด็ก ไม่นับเป็นสิ่งมีชีวิตด้วยซ้ำ
เป็นเรื่องนี้จะเป็น animation ไซไฟ เต็มๆเลยเพราะว่าด้วยความชอบของเราเองด้วยแล้วก็ด้วยประเด็นที่ ที่ประกวดเรื่องย่อประมาณ โลกอนาคตที่ ที่มีการใช้ time machine เพื่อเพื่อกลับมาจัดการกับพวกผู้ก่อการร้ายหรืออะไรต่างๆตั้งแต่ที่เขาแบบยังไม่เกิดนะครับ เพราะว่าวิทยาศาสตร์บอกว่าตัวอ่อนถ้าอายุต่ำกว่าสิบสี่วันจะสามารถฆ่าทิ้งได้ไม่นับเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งซึ่งพอผมผมเจอเจอประเด็นเนี้ยผมรู้สึกว่า แล้วใคร มามีสิทธิ์กำหนดว่า ชีวิตมันเริ่มต้นตรงไหนเรื่องนี้ได้รางวัลชนะเลิศครับจากโครงการครับ
อ่ะเห็นพูดเกริ่นถึงเพลงพระอาทิตย์เดี๋ยววันนี้เราต้องคุยเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับกับเพลงพระอาทิตย์นะครับก่อนอื่นเลยอยากจะทราบว่าทำไมฮะถึงต้องเป็นเพลงพระอาทิตย์
ครับผม คือผมจะพูดถึงห่วงเวลาที่เราเผชิญกับ กับกับตอนกลางคืนของชีวิตอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าผมอยากใช้ใช้ location ที่มันมีแสงไฟต่างๆนานาสวยงามผมว่าที่เนี้ยน่าจะสวยสุดละในกรุงเทพ ก็เลยเกิดจากตรงนี้ก่อนเป็นถนนพระอาทิตย์ก่อนแล้วก็ คำว่าเพลงมันมีกิมมิคบางอย่างของของการของการไหลอะครับมันก็เหมือนเหมือนวิถีชีวิตคนอะที่ว่ามีมีการวิ่งไปมีการขึ้นลงของโน้ตต่อเติมกันไปอะไรเงี้ยจนมันเป็นแบบเป็นก้อนของของชีวิตมันก็เลย กลายเป็นชื่อนี้ออกมาประมาณนั้นครับ
แต่ไม่รู้ราตรีนี้จะอีกนานไหมจะผ่านพ้น มันไปได้ไหม ฉันก็ไม่รู้ว่าใจนี้
อยากจะรู้ว่าแรงบันดาลใจของรัฐนะครับ
ครับ
ในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้
จริงๆมันมันเป็นเรื่องเรื่องเศร้าๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จนรู้สึกว่าอยากอยากทำอะไรบางอย่างกับมันเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยากทำงานสักชิ้นที่คนคนมาดูรู้สึกดีกลับไป อาจจะเป็นงานแบบให้กำลังใจ ใครก็ตามที่ที่เขาเข้ามาดูมันเนี้ย เนื้อหาเพลงพระอาทิตย์เหรอครับ เป็นเรื่องของคนสองคน ที่ที่น่าจะสะท้อนความรู้สึกบางอย่างของคนที่ที่แปลกแยกได้ที่กำลัง รู้สึกไม่ดีกับชีวิตได้ประมาณนี้ครับซึ่งการข้ามผ่านของตัวละครในเรื่องอาจจะทำให้ใครที่ได้รับชมรู้สึกดีกับมัน
อ่าฮะ
ครับ
รัฐวางการทำงานยังไง
เริ่มต้นนะครับคือตอนเขียนบทเรื่องนี้มันจะเขียนไม่เหมือนบทหนังเรื่องก่อนที่เคยทำแทนที่จะเขียนเป็นบทภาพยนตร์ก็ก็เลยเขียนเป็นเรื่องสั้นแทนนะครับเพราะว่า เราจะเก็บเก็บแบบว่าเก็บความคิดของตัวละครได้มากกว่าครับแล้วก็ค่อยค่อยแปลงเรื่องสั้นมาเป็นบทอีกทีนึงพอมีบทเสร็จก็เอามาวาด storyboard
ครับ
แล้วก็ break storyboard เป็นแต่ละ scene แต่ละ scene วาดวาดภาพแต่ละภาพเก็บไว้แล้วก็เอามา animate ครับ ระหว่างนั้นก็มีพากย์เสียงแต่งเพลงมาประกอบนะครับแล้วพอ animate กับเสียงเสร็จก็ค่อยเอามา รวมกันอีกทีนึง คือผมรู้สึกรักงานชิ้นนี้มากครับมัน คือเราอยู่กับมันนานมากค่อยๆแบบค่อยๆสร้างมันขึ้นมาแบบประกอบกันทีละชิ้นนะครับตั้งแต่มันไม่มีอะไรเลยฮะ พอมันยิ่งมันแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเริ่มเป็นเรื่องเริ่มได้แบบมีคนเห็นบ้างแล้วคนหลายๆคนเขาก็ มี feedback กลับมาที่ดีรู้สึกรู้สึกเหมือน งานเรามีความหมายกับคนอื่นเหมือนกันนะ มากบ้างน้อยบ้างครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยหนังยังไม่ได้ปล่อยออกไปใช่ไหมครับตัวหนัง
ใช่ครับ
อ่าแล้วถามนิดนึงทำไมบ้านรวยล่ะครับ <laughs> ถึงปล่อยให้ฉายฟรีอย่างนี้หรือว่าเอาไปโหลดใช้ฟรีกันอย่างนี้
พอเราพอเราชัดเจนว่าเราเราอยากทำงานแบบ ให้กำลังใจคนอื่นทำงานที่แบบว่า พูดเรื่องอย่างเงี้ยครับเรื่องที่เอออยากให้คนคนที่รู้สึกท้อแท้รู้สึกดีผมก็คิดว่า มันขายไม่ได้พี่มัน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 ไม่ควรจะขายมันไม่ควรจะให้เรื่องเรื่องเงินเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ
พี่อยากจะรู้เลยว่าการทำ animation เนี่ยมันให้อะไรกับชีวิตรัฐบ้าง
ถ้าเรื่องทั่วไปครับก็คือยิ่งเราทำ skill เราก็เพิ่มครับ คือเราเรายิ่งทำเยอะเราก็ได้อยู่แล้วครับ เราได้ทบทวนตัวเองครับโดยเฉพาะเรื่องล่าสุดอะเพลงพระอาทิตย์มันมันได้ได้มีเวลาเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ พอเราเห็นเห็นเป้าหมายมันชัดขึ้น มันก็มั่นคงขึ้นนะครับภาพรวมทั้งหมดมันก็มั่นคงขึ้น
วันนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐมากนะครับที่มานั่งคุยกับเราได้สนุกสนานมากทีเดียวนะครับขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Cup, cup, ba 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 ba, off cup.